สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้วันพฤหัสที่ 30 เดือนกันยายนใช่ไหมคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนกันยายนแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 1 ของเดือนตุลาคมค่ะเด็กๆวันนี้ครูตาจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักการเปรียบเทียบน้ำหนักกันค่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะใช้อะไรในการ บอกน้ำหนักคะ เด็กๆบอกครูตาสิคะเราจะใช้อะไรในการบอกน้ำหนัก ใช่แล้วค่ะเราจะใช้ตาชั่งบอกน้ำหนัก แล้วต่อไปครูตาจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับตาชั่งก่อนนะคะเด็กๆตาชั่งของเรามีหลากหลายชนิดเลยเราไปทำความรู้จักตาชั่งให้มากขึ้นค่ะเด็กๆค่ะ
ตาชั่งมีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละประเภทค่ะ ไปดูตาชั่งที่ใช้ชั่งน้ำหนักตัวของคนเรากันนะคะ มี2แบบ ตัวที่1จะมีตัวเลขขึ้นมาให้เราเห็นและบอกน้ำหนักตัวของเราค่ะ เราเรียกว่า ตาชั่งดิจิตอลและตาชั่งที่มีเข็มชี้ไปหาตัวเลขบอกน้ำหนักของเราค่ะ นี่ไงตาชั่งที่เด็กๆคุ้นเคยเวลาเด็กๆไปตลาดเรียกว่าตาชั่งสปริงใช้กันทั่วไปมีเข็มบอกความหนักเบาของสิ่งของที่อยู่บนตาชั่งโดยเข็มจะหมุนไปทางขวาเหมือนเข็มนาฬิกาเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นตาชั่งดิจิตอล ทันสมัยขึ้นมานิดนึงมีตัวเลขให้เห็นชัดเจนใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักและมีขนาดใหญ่ขึ้นแต่ตาชั่งแบบนี้จะต้องใช้ไฟฟ้านะคะถึงจะมีตัวเลขขึ้นมาให้เห็น ไปต่อกันเลยนะคะตาชั่งแบบนี้เด็กๆต้องไม่เคยเห็นแน่ๆเลยค่ะงงใช่ไหมคะว่าจะชั่งได้ยังไง เขาเรียกว่าเครื่องชั่งแบบแขวนใช้ชั่งสิ่งของที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากเช่นชั่งเหล็กชั่งตู้คอนเทนเนอร์ มีทั้งแบบดิจิตอลและแบบเข็มค่ะแบบสุดท้ายค่ะตาชั่งโบราณที่ใช้ชั่งให้รู้แค่หนักเบาเท่านั้นเองและที่สำคัญตาชั่งนี้ยังใช้เป็นสัญลักษณ์ของกฎหมายไทยแทนความยุติธรรมและเที่ยงตรงนั่นเองค่ะต่อไปเราไปดูตาชั่งเปรียบเทียบน้ำหนักหนักกว่าเบากว่ากันเลยนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักคือการนำสิ่งของตั้งแต่2สิ่งขึ้นไปมาเปรียบเทียบน้ำหนักว่าของสิ่งใดหนักของสิ่งใดเบานั่นเองค่ะ เราไปดูเครื่องชั่งแบบถ่วงดุลกันค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ด้านไหนหนัก ด้านไหนเบา เราจะรู้ได้อย่างไรคะเด็กๆ เราก็จะดูว่า ด้านไหนที่เอียงลง ด้านนั้นจะหนักค่ะ ส่วนด้านที่สูงขึ้นหรือเอียงสูงขึ้น ด้านนั้นจะเบาค่ะเด็กๆคะ คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆไปดูสิคะว่าด้านซ้ายหรือด้านขวาของเด็กๆที่มีน้ำหนักเบาค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ด้านขวาของเด็กๆ มีน้ำหนักเบาเพราะว่าเอียงสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ไปดูอีกภาพนะคะ ภาพนี้ด้านซ้ายหรือด้านขวาหนักกว่ากันคะ ใช่เลยค่ะ ด้านขวามือหนักกว่า เพราะว่าเอียงลงต่ำค่ะ มีอีกภาพนะคะ ให้เด็กๆได้เปรียบเทียบดูว่าด้านซ้ายหรือด้านขวาของเด็กๆ มีน้ำหนักหนักกว่าหรือเบากว่าหรือเท่ากันค่ะ ภาพนี้ไม่เฉลยนะคะ ให้เด็กๆหันไปถามผู้ปกครองเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตาชั่งเข็มกันบ้างค่ะ เด็กๆดูองุ่นกับลำไยสิคะ อะไรหนักกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ ลำไยหนักกว่าองุ่น เพราะว่าเข็มของตาชั่งลำไยเดินทางไปถึงเลข 5 ส่วนเข็มของตาชั่งขององุ่นเดินทางไปถึงเลข 3 เองค่ะ ไปดูการชั่งน้ำหนักของเด็กชายเด็กหญิงกันค่ะ ไปดูซิว่าเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงใครหนักกว่ากัน รบกวนผู้ปกครองอธิบายให้เด็กๆฟังเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กๆคะเด็กๆรู้จักตาชั่งมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ได้รู้จักการเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมคะ หนักกว่าเบากว่า ถ้าที่บ้านของเด็กๆมีตาชั่ง เด็กๆก็ลองหาสิ่งของ ไปชั่งน้ำหนักดูว่าอันไหนหนักกว่าเบากว่า หรือถ้าไม่มีเด็กใช้ก็เด็กๆก็ใช้สองมือของเด็กๆนี่แหละค่ะ เอาสิ่งของมาวางบนมือ ทั้งสองข้าง ลองชั่งน้ำหนักดูซิว่าข้างไหนหนักกว่ากันเบากว่ากัน ง่ายๆใช่ไหมคะเด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วมาติดตามกันว่าสัปดาห์หน้าคุณครูตาจะมีความรู้อะไรมาฝากเด็กๆอีกบ้าง ติดตามนะคะ ต้องติดตามเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ